สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ท่านผู้ชมครับผมนั่งคุยอยู่กับคุณกรณ์กรรมการผู้จัดการบริษัท AT-ZE นะครับซึ่งเป็นโรงงานที่รับผลิตทั้งยาอาหารเสริมเครื่องสำอางและเมคอัพนะครับราคาเริ่มต้นนี่ถ้าจะเป็นลูกค้าเมื่อสักครู่นี้คุยว่าถ้าเป็นแพทย์เนี่ย
ครับ
แล้วก็มาทำสินค้าต้นแบบเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ครับต้นแบบ
ครับ คือสินค้าต้นแบบคือสินค้าที่เราตัวอย่างครับอาจารย์เราจะเก็บเงินลูกค้าแค่
ครับ
5,000 บาท
5,000 บาทเองถูกมากเลยนะ
ใช่ครับ ครับเมื่อดูหลบสินค้าผ่านแล้วคือลูกค้าพูฟนะครับเงิน
ครับ
5,000 บาทเนี่ยเราจะตีกลับเป็นเงินค่าสินค้าเท่ากับว่าเราพัฒนาสูตรให้ลูกค้าฟรี
ครับ
ครับผม
ถ้าเราถามว่าขั้นต้นที่จะสามารถจะมาจ้าง AT-ZE ผลิตเนี่ย
ครับ
ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ
30,000 บาทครับ
30,000 กว่าบาทเอง
ครับ
สมมุติว่าผมเนี่ยดูทีวีอยู่นะฮะอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ขายเครื่องสำอางหรือว่าขายไอ้ครีมล้างหน้า
ครับ ครับ เมคอัพครับ
อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะผมเริ่มต้นด้วยเงิน 30,000นะฮะงั้นมันก็อาจจะมีโรงงานแบบนี้อยู่แต่ว่า
ใช่ครับอาจารย์
AT-ZE เนี่ยแตกต่างจากโรงงานอื่นยังไงครับ
ต้องบอกว่าโรงงานอื่นมีอย่างที่อาจารย์บอกแต่
ครับ
SC แตกต่างไงต้องบอกว่า SC เนี่ยเรามีโรงงานยานะครับโรงงานเครื่องสำอางโรงงานอาหารเสริมแล้วก็ไลน์เมคอัพ 4ไลน์ด้วยกันนะครับอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ครับ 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 ครับ
นะครับ แล้วก็มาตรฐานต้องบอกว่างี้ครับอาจารย์ตอนแรกเนี่ยเราสร้างโรงงานยาก่อน
ครับ
นะครับเราสร้างโรงงานยาโดยใช้มาตรฐาน GMP PIC ต้องบอก
ครับ
GMP PIC เนี่ยเป็น GMP ของยุโรป
ครับ
ไม่แต่ถ้าเป็นปกติเมืองไทยจะเป็น GMP ปกติ GMP เฉยๆซึ่งมีข้อกำหนดแค่77ข้อ
ครับครับ ครับ
แต่ GMP PIC มี 217ข้อกำหนดอยู่217ข้อแล้วมีข้อเพิ่มเติมอีกประมาณ240ข้อรวมประมาณ500ข้อ
ครับ 500 ข้อ
เราเอา500ข้อเนี่ยมาสร้างโรงงาน
ครับ
ครับอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราสร้างโรงงาน
สูงกว่าทั่วไป
สูงกว่าทั่วไป
ส่งไปขายยุโรปได้
ใช่ครับ
และยานี่สูงกว่าอาหารเสริมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สูงกว่าเครื่องสำอางอยู่แล้วครับ
ใช่ครับแล้วเราเอามาตรฐานของโรงงานยาเนี่ยนะครับอาจารย์มาทำโรงงานอาหารเสริมมาทำโรงงานเครื่องสำอาง
ก็คือสูงกว่า
ใช่ครับ
ทั่วๆไปคือเขาต้องการแค่นี้เราทำถึงขนาดนี้
ใช่ครับ
ทำเพื่อรองรับอนาคต
รองรับอนาคตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่มาสั่งสินค้าของเราเนี่ย
ครับ
แน่ใจได้เลยว่าจะได้สินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัย
ครับ
ครับผม
ในนี้บอกว่าเนี่ยเรา ตอบโจทย์ธุรกิจด้วยเสริม storytelling ด้วยนะแล้วก็เรียกว่าขอเอกสารส่งออกโน่นนี่เราทำให้หมดเลย
ใช่ครับ เราทำให้หมดเลยครับอาจารย์ครับเพราะว่า
ครับ
เวลา สินค้าออกไปเนี่ยครับเราทำ storytelling ให้ลูกค้าเพราะว่าเป็นการเพิ่ม
ครับ
value ให้สินค้าครับ
ครับ ออกมาถึงว่ามาหา AT-ZE เนี่ยไม่ใช่มาหาโรงงานรับจ้างผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริมหรือว่าเมคอัพแต่มา
ครับ
one stop shop
ใช่ครับอาจารย์
เช่นผมเนี่ยอยากจะกระโจนเข้ามาเป็น SME ทางด้านนี้เนี่ยผมมานั่งคุยเลย
ครับ ครับมานั่งคุยเลยคือ พอเจอลูกค้าปุ๊บลูกค้าให้การบ้านมาเราจะคิดต่อยอดให้ลูกค้าเบ็ดเสร็จ
ครับ ครับ
นะครับคิดว่ายังไง product ตัวนี้ดียังไงอะไรยังไงคุณไปขายยังไง
สมมติว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามีครีมกันแดด
ครับ ครับ
อยากได้ครีมกันแดดดีๆเดี๋ยวนี้มันเพราะว่ากันแดดมันต้องทามากกว่ามอยเจอไรเซอร์ด้วยซ้ำนะฮะผมเดินเข้ามาเลย
ครับ ครับ
เนี่ยโทรแล้วมีเบอร์ไหม
มีครับ 026939948 ครับ
026939948 นะฮะที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วไปเจอใครครับ
48 ครับผม ครับ จะมีพนักงาน Customer Service นะครับรับสายของท่านอยู่ครับ
ครับ ครับบอกว่าต้องการอะไรครับก็โยนไปให้คุยกับเซลล์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวก็นัดคุยกัน
ครับผม
แล้วก็โยนโจทย์มา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะผมว่าผมเจอเซลล์แล้วผมอยาก
ครับ
ได้ครีมกันแดด
ครีมกันแดดครับผม
อยากได้เซรั่มเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมีเซรั่มและครีมกันแดดเนี่ย
ครับ ครับ
ผมมีงบประมาณอยู่ ในการขั้นต้นอยู่ประมาณ 200,000 บาทผมทำได้ไหมครับผมก็ถาม
ทำได้ครับทำได้ครับอาจารย์
เราก็ยังไงฮะ
ก็คือว่าก่อนอื่นเนี่ยเซลล์ของเรานะครับเราจะ train sales เรามาว่าไม่ใช่แค่ขายของ
ครับ
เซลล์ของเราจะต้องเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ให้ลูกค้าได้ด้วยอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากได้กันแดด
ครับครับ ครับ
เราก็ต้องถามว่าอาจารย์อยากได้กันแดดประเภทไหน
ครับ
นะครับกันแดดมีหลายเนื้อ
ฮะ
มีหลายกลุ่ม ลูกค้าที่ต้องหมายถึง user ครับ
ครับ
เป็นผู้บริโภคของอาจารย์เองครับ
ผมอยากได้ประมาณสัก B บวก
B บวก
ครับไม่ถึงกับเคาน์เตอร์แบรนด์ลองลงมาหน่อยแต่เหนือกว่าที่ขายตามท้องตลาด
นะครับ ครับ ครับแล้วเป็นกลุ่มไหนครับกลุ่มนักกีฬากลุ่มนักเรียนนักศึกษาหรือว่ากลุ่มวัยทำงาน
ผมอยากได้ผู้หญิงออฟฟิศ
อยากได้ผู้หญิงออฟฟิศ
Gen Z Gen Y Gen Z
โอเคครับอาจารย์เพราะฉะนั้นกันแดดของอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็นกันแดดที่ผสมรองพื้น
เราก็ไม่ต้องมานั่งทำรองพื้นต่อ
ผู้หญิงใช้ SPF 50 ใช่ครับบวก PA บวกบวกบวกนะครับเพราะว่ากันแดดชนิดนี้ดียังไงนะครับอาจารย์เพราะว่า
50 บวกบวกครับ ครับ
เป็นกันแดดที่สามารถ protect UVA UVB ได้แล้วก็มีรองพื้นในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณทากันแดดตัวนี้คุณตบแป้งได้เลยเบาๆหรือว่าวันธรรมดาถ้าสมมุติว่าคุณไม่ออกไปทำงานคุณทาตัวนี้ตัวเดียวหน้าคุณจะขาวนวลอยู่ในบ้านคุณจะไปตลาดไปช้อปปิ้งใกล้ๆบ้าน
ครับ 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 คำนวณต้นทุนมาเลยนะครับเนี่ยผมสั่งประมาณ เอา500หลอดแล้วกัน
ครับผมต้นทุนของอาจารย์ต้องตีเป็นหลอดครับ
ครับ
สมมติต้นทุนของอาจารย์อยู่ประมาณ80 บาท
ครับ
80 บาทใส่หลอด15 กรัม
ครับ
นะครับหลอด15 กรัมเนี่ยราคาขายท้องตลาดก็อยู่นั่นอยู่ประมาณสัก
ครับ
450ครับ
ฮะ
อาจารย์ก็จะเห็นกำไรแล้ว
เราก็ควรจะขายให้ถูกกว่าหรือแพงกว่าแนะนำไหมเซลล์จะแนะนำเลยไหม
เซลล์จะแนะนำคืองี้ครับที่บอกว่า450คือราคาที่อาจารย์ต้องขาย
ต้องขาย
ท้องตลาดก็อาจจะอยู่ประมาณ500 550แต่ 450 ใช่ครับใช่
ครับเราก็ต่ำลงมาหน่อยแต่ทำแล้วดีทำแพคเกจิ้งให้ด้วยไหมฮะ
ทำให้ครับ
หรือว่าเอามาแต่หลอด
ทำให้หมดเลยครับอาจารย์หาหลอดให้อาจารย์ด้วยหาแพคเกจจิ้งให้อาจารย์หากล่องให้อาจารย์ทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จจนเป็นสินค้าสำเร็จรูปอาจารย์วางบนเคาน์เตอร์ขายได้เลย
ครับ ครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณขายออนไลน์คุณก็ต้องไปซื้อเฟซบุ๊กอะไรพวกนั้นเองก็คือเรียกว่าเป็น
ครับ ใช่ครับใช่
one stop shop
ใช่ครับอาจารย์
นะฮะและที่สำคัญนั่นคือที่นี่เนี่ยอัปเดตเทรนด์ด้วยใช่ไหมครับว่าปีหน้าตัวไหนจะมาไม่มา
ใช่ครับ ใช่ครับคือ
ครับ
เราต้องบอกว่าเราเป็นผู้นำที่อัปเดตข้อมูลเทรนด์ของสินค้าใหม่ๆอยู่เสมอ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณนึกถึง
ครับ
SC นะครับคุณถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมาเป็นลูกค้าของ SC นะครับคุณต้องแน่ใจเลยว่าสินค้าของคุณจะนำเทรนด์อยู่เสมอ
เพราะว่าถ้าเกิดตกเทรนด์หรือวัตถุดิบมันเอาไปแล้วนี่ไม่ได้เราก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดที่ออกมากำลังจะมาเลย
สิ่ง ไม่ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
ครับต่างประเทศเป็นลูกค้าเราไหมฮะ
ต่างประเทศเป็นลูกค้าครับอย่างแพทย์ผิวหนังนะครับอาจารย์ไม่ได้มีเฉพาะแพทย์ในเมืองไทย
ครับ ครับ
AEC เป็นลูกค้าเราหมดเลย
เมียนมาเอ่ยกัมพูชาเอ่ยเวียดนามหรือได้ข่าวว่า
เป็น มาเลเซียเป็นครับ
มาเลเซียเออเมริกานี่ก็สั่งเราเหรอ
สั่งครับอาจารย์แอฟริกายังสั่งเลยฮะ
อ๋อจริงป่ะ
หมอจากแอฟริกาครับ
อะไรเขารู้จักเราได้ไงอ่ะ
เขามางานครับเรา
อ๋อเราไปออกงาน Cosmex อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ออกงาน ใช่ครับใช่ครับก็รู้จักเราพอลองใช้ตัวอย่างสินค้าของเราตอนนี้ก็เลยกลายเป็นลูกค้าเรา
ครับ ทำไมเขาจ้างเขาทำไมเห็นในงานแล้วเขาจ้างเราเลยอ่ะ
ครับ มาเจอกันในการเราก็มีการคุยกันครับอาจารย์คุยกันเรื่องว่า
ครับ
Product เรามีอะไรบ้างตอบโจทย์เขาได้ไหมเมื่อตอบโจทย์เขาได้เนี่ยมันก็จะมีว่าโอเคซื้อของที่เรามีอยู่แล้วกับ
ครับ ครับ
develop พัฒนาสูตรอย่างที่อาจารย์ถามเมื่อกี้ครับก็ให้เขาพอเขาตรงตามใจเขาตอบโจทย์เขาได้เขาก็จะมีการซื้อเราแล้วก็อย่างแอฟริกาเงี้ยครับอาจารย์บางทีเขา
ครับ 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 ครับ
ไม่ได้อยู่ดีเดินตรงมาหาเราเขาก็ต้อง
ครับ
search หาข้อมูลหลายๆบริษัทหรือว่าหลายๆประเทศ
ครับ ครับ
ก็เผอิญว่ามาพอมาถึง SC สามารถตอบโจทย์ได้ตรงตามจุดที่เขาต้องการได้
ครับ แล้วทำอะไรได้บ้างครับผลิตภัณฑ์ตอนนี้ที่เรารับจ้างผลิต
ตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้าครับอาจารย์ใช่ครับ
จริงป่ะ ยาสระผมเราก็ทำ
ทำได้ครับ
ครีมมอยเจอไรเซอร์ก็ทำกันแดดก็ทำรองพื้นก็ทำ
ทำครับ ทำครับ ทำหมดครับ
ไอเซรั่มก็ทำ
ทำครับ
อะไรที่ไม่ทำบ้างครับ
ไม่มีอะไรที่ SC ไม่ทำใช่
ไม่มีที่ไม่ทำเลยใน4ตัวนี้
ครับทำหมด
ก็คือว่าถ้าเครื่องสำอางขอให้บอกเมคอัพขอให้บอก
เมคอัพขอให้บอก
ยาขอให้บอกแล้วก็อาหารเสริมขอให้บอก
ใช่ครับ บอกได้เลยครับอาจารย์
แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าพูดว่าผมเป็นแบรนด์ใหญ่ผมเคยใช้ที่อื่น
ครับ
ผมเคยใช้ที่โรงงานอื่นอยู่ผมอาจจะเปิด
ครับ
Product Line ใหม่ทำไมผมต้องมาใช้ AT-ZE
ถึงแม้เขาจะเป็นแบรนด์ใหญ่ก็ตาม
ครับ
เขาจะให้ซัพพลายเออร์นะครับคือผู้ผลิต OEM ครับแข่งขันกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า SC เนี่ยตอบโจทย์เขาได้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเรามีการอัปเดตเทรนด์ข้อมูลอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าเนี่ยพอเราทำ present ไปว่าโอเคเราจะ develop สินค้า Make Up
ครับ
นะครับให้คุณในสูตรของ Anti Pollution
ครับ
ลูกค้าก็ว้าวทำได้ยังไง
เคยได้จี anti aging แต่นี่
ใช่เคยได้ยินแต่
anti pollution ด้วย
อันนี้ anti pollution ทำได้ยังไงเราก็อธิบายลูกค้าว่ามีขั้นตอน
ครับ
1 2 3 4 5 และ active ตัวนี้จะอยู่ในนั้นเวลาคุณแต่งหน้าออกไปเวลาคุณโดนมลพิษฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะปกป้อง
ครับ
นอกจากปกป้องแสงแดดแล้วจะปกป้องฝุ่นละอองและมลพิษคุณได้ด้วยเพราะฉะนั้นหน้าคุณจะแบบใสเด้งแล้วก็ไม่มันกระจ่างใสอยู่ตลอดเวลาคุณปะแป้งทา
กระจ่างใส
cushion มันเป็นตัว cushion นะครับคุณปะ
ครับครับ
cushion ทา cushion แค่ครั้งเดียวตอนเช้าคุณจะอยู่ได้ทั้งวัน
ครับ อ๋อนี่แสดงว่าเราไม่ใช่โรงงานแต่เราเป็น
นะครับ
partner ทางธุรกิจกับลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
SME เรารับไหมครับ
รับครับ
ค่า 3-4 หมื่นบาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับอาจารย์
อยากจะตั้งต้นธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นยาอาหารเสริมเครื่องสำอางหรือเมคอัพก็ให้นึกถึง
SC ครับ
@C คุยกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเลยครับ
ครับผม SC นะครับสามารถผลิตให้คุณสินค้าและบริการทางด้านสุขภาพและความงามนะครับไม่ว่าจะเป็นเมคอัพอาหารเสริม เครื่องสำอางและยานะครับเพียงแต่คุณเดินมาหาเรานะครับเรามีเซลล์มีพนักงานนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้คุณนะครับในขณะที่คุณผลิตสินค้ากับเราและออกขายทาง SC เราจะเป็น consult ปรึกษาคุณตั้งแต่คุณเริ่มต้นนับหนึ่งกับเรา จนคุณขายสินค้ากับผู้บริโภคของคุณไปจนธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ SC รอคุณอยู่ครับ
วันนี้ขอบคุณกรมากนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมว่าเราทั้งคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ เวลาลูกค้าให้โจทย์มาเนี่ยเราก็รู้ว่าการบ้านที่ต้องทำไปเสนอเนี่ยเราก็ เสนอเทรนด์ของปีต่อไป
ครับ
คือสมมติอยู่ปีนี้เราเสนอเทรนด์ของปีหน้าแล้ว
ครับ
ว่าปีหน้าสินค้าที่คุณจะออกเนี่ยควรเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ขอเราเสนอแนะลูกค้าไม่ใช่ว่าเราทำตามสั่งอย่างเดียว
ใช่ ไม่ใช่ทำตามสั่งครับ เราต้องเอาสิ่งที่เรามีข้อมูลที่เรามีครับไปเสนอแนะลูกค้าด้วย
ครับ